ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง Barber และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับต้า Barber นะครับ แล้วเรามาฝึกตัดผม ทรงนักเรียนม.ปลายกันดีกว่านะเพื่อนนะโอเคนะครับทรงนี้ถือว่าเป็นทรงที่ยากที่สุดนะครับ เราจะตัดยังไงให้มันง่ายที่สุดเราไปดูกันเลยครับก่อนอื่นฝากกดติดตามให้กับต้า Barber ด้วยนะครับผม และขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะขึ้นฐานทรงนะครับผม ขึ้นด้านข้างนะครับ ขึ้นข้างขวาก่อนนะครับ วางปัตเตอร์เลียนในลักษณะนี้ นอกนั้นหมุนเก้าอี้นะครับ ได้ละ ครึ่งหัวนะครับ แนวเส้นนะครับ การขึ้นแนวเส้นเนี่ย เราจะมาขึ้นในครึ่งหัวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แนวเส้นก็จะตรงกันเป๊ะๆนะครับเพื่อนนะ การวางปัตเตอร์เลียนนะครับสำคัญนะครับคือการวางปัตเตอร์เลียนนะครับ สำหรับผมหนาๆแบบนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็จะ วางปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนเก้าอี้นะครับ เชื่อมกันนั้นเพื่อนนะสำคัญคือการวางปัตเตอร์เลียนนะครับ วางเฉียงนะครับ จากนั้นมาย้ำแนวเส้นนะครับ ให้มีความขาวเท่าๆกันนั้นเพื่อนนะ ย้ำเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่สม่ำเสมอนะรอยตัดยังไม่สม่ำเสมอนะเราก็ย้ำตัดย้ำๆเข้าไป เห็นไหมครับ ตอนนี้เราสร้างแนวเส้นเรียบร้อยนะครับ ง่ายไหมครับ คือไม่ถึง1นาทีนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแนวเส้นต่อมานะครับ ใช้เบอร์ 1.5 เปิดนะครับผม เป็นการปรับฟันนะครับ แล้วก็ไถ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยถึงกลางศีรษะของลูกค้าเนี่ยให้เราลอยหน้าของปัตเตอร์เลียนนะครับออกไปนะครับ อย่าไปตัดด้านบนออกเยอะนะครับออกหมดโล้นไปเลยไม่ได้นะครับ ด้านหน้าเราก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับไถอย่างนี้เลยนะครับไถไปให้รอบนะเพื่อนนะ ไถไปให้รอบเลยนะครับ สำหรับทรงนักเรียนก็ถือว่าเป็นทรงที่ยากที่สุดนะ สำหรับคนที่เป็นช่างใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราตัดบ่อยๆนะครับ และมีเทคนิคที่มันดีเนี่ยถือว่ามันก็ไม่ยากนะเพื่อนนะ เร็วนะครับผมตัด ทรงนักเรียนนะครับตัด10 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ความชำนาญและก็วิธีการนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเราจะตัดวิธีการไหนก็ได้ แต่ขอให้ เร็วและสวยนะครับผม สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็ปรับฟันขึ้นมานะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับ แล้วก็ไถนะครับขึ้นไปกึ่งกลางเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไถแบบนี้นะครับเวลาไถการวางปัตเตอร์เลียนนะก็ต้องวางให้ถูกต้องนะครับ ถ้าวางไม่ถูกต้องก็จะไถ กินเส้นผมเยอะเกินไปนะ จากนั้นเราจะใช้เบอร์1นะครับ เบอร์1เราใช้หวีใหญ่นั่นเองนะ เพราะว่าหวีใหญ่เทียบเท่าเบอร์1นะครับ มาเก็บขอบนะครับ เห็นไหมครับ มีความหนาตรงขอบของ แนวเส้นนั่นเองนะครับ เราก็เก็บเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่ยังมีผมหนา ตรงไหนที่ยังไม่เท่ากันนะ เราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อนนะ ค่อยๆเก็บรายละเอียด ฝั่งนี้นะครับ ขอบเนี่ยก็เริ่มจางหายแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมครับเวลาการวางมุมปัตเตอร์เลียนของผมนะ ผมจะวางเอียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ใช้แค่มุมนะครับมุมซ้ายนะในการเก็บขอบนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะทำให้เส้นของขอบเนี่ยมันออกได้ง่ายขึ้นนะมันก็จางได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะไม่ใช้เต็มมุมนะครับผม ไม่เต็มหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับมันจะ ยากนะครับมันจะออกยากนั่นเองนะ ค่อยๆไถไปนะครับตรงไหนที่ยังเป็นขอบเพื่อนๆก็ค่อยๆไถ นะครับค่อยๆไถไปนะครับเก็บรายละเอียดนะ ต่อมานะครับ มาถึงเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับ ด้านบนตรงไหนที่ยังแบบมีลายผมที่ไม่เท่ากันนะ ตรงไหนที่ยังขาวดำนะครับผมตรงไหนที่ยังหนายังบางอยู่นะครับ ให้เราใช้สายตาของเรานะครับเป็นตัวมองนั่นแหละครับผมสังเกตเยอะๆนะครับการตัดผมเราต้องสังเกตเยอะๆนะครับ ดูผ่านแสงนะครับเราถึงจะชัดเจนดูผ่านกระจกนะครับ แล้วก็ ถอยหลังออกมาเล็กน้อยนะเพื่อที่จะดูว่า เส้นผมหรือทรงผมของเราเนี่ยมันมีตรงไหนที่ยังเป็นหลุมเป็นด่างไหมนะครับผม และด้านหลังนี่นะครับเราก็จะใช้ ตัวใหญ่เก็บนะครับเห็นไหมครับส่วนด้านบนเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะเราก็จะเก็บด้านข้างแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้ปัตเตอร์เลียน ของ Magic Clip นะครับMagic Clip ข้อดีของเขาคือฟันเฟส2ชั้นนะครับมันจะคมนะครับผม แต่ตัวที่เทียบเท่ากันก็น่าจะเป็นซุนเหมยนะครับที่ขายดีนะ ที่คนเนี่ยขายดีนะครับแต่เอามาเปลี่ยนฟันของ ฟันเฟส2ชั้นนะครับสำหรับซุนเหมยนะครับก็จะเทียบเท่ากันเลยนะครับเทียบเท่ากันกับเมจิกเลยนะไถได้ขาวแบบนี้เลยนะเพื่อนนะดูดิโอ้ขาวดีมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เก็บรายละเอียดนะครับเล็กน้อยด้วยฟันเปล่าของปัตเตอร์เลียนนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ ความงามของทรงผมคือการเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับให้เข้ากับฐานทรง นะครับให้เข้ากับ เส้นผมและก็ศีรษะของลูกค้านั่นเองนะครับเพื่อนนะ ว่าศีรษะของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคน มียุบซ้ายนะครับบางคนมีศีรษะยุบขวาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องออกแบบเพื่อให้เข้ากับเส้นผมและก็ให้ลูกค้าเนี่ยออกมาดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นผมร้อยทรงเราตัดเหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะเพราะว่าเส้นผมกับโครงศีรษะของลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมตัดไม่เหมือนคนนู้นคนนี้เลยนะครับ ช่างใหม่นะครับ ก็ตัดในสไตล์ของเรานะครับ ไม่ต้องลอกเลียนแบบใครนะครับ หาตัวตนให้เจอนะครับ แล้วก็ ใช้สไตล์ของเราเนี่ยตัดออกมาให้ลูกค้าเนี่ยชอบเรานะเพื่อนนะ พอเราเล็มปลายด้านหน้าผมเสร็จ เรามาเก็บด้วยตัวกันขอบนะครับ ตัวนี้ผมรับเองเลยนะครับ ก็จะขาวแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ คือแบบตัวกันขอบตัวนี้ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่มันดีจริงๆนะครับ เพราะว่า คือมันตัดได้ขาวจนแบบ เส้นผมเนี่ย เหลือน้อยมาก แทบจะไม่เหลือเลยอ่ะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าใช้เองด้วย นะครับผม แล้วก็มีลูกค้ารีวิวเข้ามาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเก็บ ด้วยตัวเล็กนะครับสำคัญนะ ถ้าเราอยากให้นวลเนียนนะ ตัวเล็กสำคัญนะครับ เพราะว่า ฟันตัวใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่เท่าตัวเล็กนะ เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยทำแบบพรีเมียมมาแบบพิเศษนะครับ คือฟันจะบางมากนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ทรงนักเรียนม.ปลายนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับต้าบาร์เบอร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย